สวัสดีครับ รายการธรรมะจากสวนประไพธรรม วันนี้ จะได้พูดถึง ความเป็นมาของคัมภีร์วิสุทธิมรรค ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่มีชื่อเสียง สถานวงการพระพุทธศาสนา เริ่มเรื่องก็มีอยู่ว่า ในปีพ.ศ. 953 ท่าน พุทธโฆษาจารย์ จากประเทศอินเดียเนี่ย ได้รับคำบัญชาจากธรรมโฆษาจารย์ผู้เป็นอุปัชฌาย์ บอกว่าเธอจงเดินทางไปที่ประเทศลังกา เพื่อไปแปลพระไตรปิฎกและอรรถกถา จากภาษาลังกาที่เรียกว่าภาษาสิงหลเนี่ย แปลมาเป็นภาษาบาลี และอัญเชิญกลับมา ประดิษฐานไว้ที่ประเทศอินเดีย ทั้งนี้ก็เพราะว่า หลักฐานข้อมูลที่เกี่ยวกับพระไตรปิฎก และอรรถกถานั้น เกิดขึ้นที่ประเทศลังกาก่อน เนื่องจากในช่วงปี พ.ศ. 400 500 600 เรื่อยมานั้น อินเดียเข้าสู่ภาวะเสื่อมถอย พระพุทธศาสนาไม่เจริญรุ่งเรือง แต่ความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนากลับมาอยู่ที่ลังกา ลังกาจึงเป็นประเทศแรกในโลก ที่ได้มีการสังคายนาจารึก พระไตรปิฎกและอรรถกถาลงเป็นตัวอักษรเป็นครั้งแรกในโลก ซึ่งสมัยนั้นก็ใช้ใบไม้ เพราะว่ายังไม่มีระบบตีพิมพ์ กระดาษออฟเซ็ตอะไร หรือระบบซีดีรอมอะไรไม่มี ก็จึงไปหาใบไม้ที่มี ความเหนียว ไม่เปื่อยยุ่ยง่าย เขาก็คัดเลือกได้ใบลาน นำใบลานมาตัดเป็นผูกๆ แล้วเอาเหล็กจานหมึก จุ่มหมึกแล้วเขียนอักษรทีละตัว เป็นพระไตรปิฎกฉบับตัวอักษรครั้งแรกในโลก ในปีพ.ศ. 450 ที่ประเทศลังกา เมื่อเป็นเช่นนี้ลังกาก็เจริญต่อเนื่องในขณะที่อินเดียมีความเสื่อม ด้วยปัจจัย เกี่ยวกับว่าพระราชาเนี่ย ที่ตั้งราชวงศ์ใหม่เนี่ย ไม่ได้นับถือพุทธ ไปนับถือศาสนาอื่น เขาก็ไม่ได้ให้การอุปถัมภ์พุทธศาสนาก็จึงเสื่อม นอกจากไม่อุปถัมภ์แล้วก็ยังเบียดเบียนพระพุทธศาสนาด้วย เขาเรียกราชวงศ์สุงคะ กษัตริย์ราชวงศ์สุงคะได้มีรับสั่งว่า ใครตัดหัวพระเณรได้ ให้เอามาขึ้นเงิน หัวละ100 ดีนา ได้รื้อถอนวัดวาเผาวัดวาอาราม นะบรรดาพวกมิจฉาทิฏฐิก็ถืออาวุธไปเที่ยว ฆ่าพระ ฆ่าเณรเพื่อจะเอาหัวมาขึ้นเงิน ศาสนาพุทธก็จึงเสื่อมลงนับแต่ตั้งแต่ปีพ.ศ. 400 กว่า เมื่อเป็นเช่นนี้การเวลาผ่านไปโดยที่อินเดียไม่ได้เป็นแกนนำ ในการจารึกพระไตรปิฎก เป็นตัวอักษร ก็ด้วยความที่ว่าศาสนาพุทธเสื่อมเต็มที การเวลาผ่านไปเมื่อราชวงศ์สุงค้าครองราชย์ได้102 ปี ก็สิ้นสุดราชวงศ์สุงคะ ศาสนาพุทธก็ค่อยๆกลับมาฟื้นฟู เจริญเติบโตขึ้นมาใหม่ ถึงเวลานั้นหลักฐานสำคัญก็อยู่ที่ลังกาแล้ว เลยต้องเป็นว่าพระอินเดีย เดินทางจากอินเดียไปลังกา เพื่อแปลพระไตรปิฎกและอรรถกถา จากภาษาสิงหล ของลังกา มาเป็นภาษาบาลีแล้วอัญเชิญมาเผยแผ่ ที่ประเทศอินเดีย คราวนั้นเองพุทธโฆษาจารย์ก็เดินทางโดยเรือสำเภา ลักษณะของอินเดียเนี่ยเหมือนรวงผึ้ง แล้วลังกาก็เหมือนหยดน้ำผึ้ง เป็นเกาะ จากอินเดียไปลังกาก็เดินทางโดยสำเภาไม่กี่วัน ก็ไปถึง เมื่อไปถึงแล้วท่านพุทธโฆษาจารย์ก็ได้เข้าไป กราบอภิวาท ท่านสังฆบดีหรือสังฆราช แห่งลังกา แจ้งความประสงค์ว่า ตนเดินทางมาในครั้งนี้เพื่อขออนุญาตแปลพระไตรปิฎกและอรรถกถา จากภาษาสิงหล ไปเป็นภาษาบาลี เพื่อเป็นหลักฐานข้อมูลสำคัญ นำกลับไปประดิษฐานไว้ที่อินเดีย ฝ่ายสังฆราชลังกาก็ดำริว่าเออหนอนี่ใครกัน มาแต่ผู้เดียว แล้วมาบอกว่าจะมาแปลพระไตรปิฎกอรรถกถานี้ ใครเล่าจักไว้ใจว่าสติปัญญา จะคู่ควรพอเพียงจะทำการใหญ่นี้ได้หรือไม่ เกิดว่า ทำไปแล้ว ทำให้พระสัทธรรมวิปลาสคลาดเคลื่อนล่ะอรรถธรรมเสียไปล่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นใครไม่รู้จักมาก่อนด้วย ก็จึงไม่ไว้ใจ เมื่อพุทธโฆษาจารย์ขออนุญาตแปลดังนั้น ท่านพระสังฆบดีลังกาก็ไม่ได้ปฏิเสธตรงๆ แต่ก็ยังไม่ไว้ใจ เมื่อไม่ปฏิเสธตรงๆแต่ก็ไม่อนุญาต ได้ชวนคุยเรื่องการเดินทางเป็นยังไงดินฟ้าอากาศเป็นยังไง คุยไปเรื่องอื่นซะไม่คุยการสำคัญหัวข้อที่เขามาขออนุญาต แล้วก็รับสั่งให้ไปพักผ่อน สังฆราช ลังกาบอกไปพักผ่อนที่กุฏิก่อน ครั้นวันรุ่งขึ้นท่านพุทธโฆษาจารย์ก็เข้าพบใหม่ แล้วขออนุญาตอีกครั้งหนึ่ง ท่านก็ชวนคุยเรื่องอื่นไปอีกดินฟ้าอากาศภูมิประเทศอะไรไปอย่างนั้น ไม่พูดถึงความสำคัญที่เขามาขออนุญาต แล้วก็ให้ไปพักผ่อนอีก เลยวันต่อมาพุทธโฆษาจารย์ก็เข้าพบอีกอย่างเงี้ย ท่านก็พูดบ่ายเบี่ยงไปเรื่องอื่นอย่างเงี้ยถึง3 ครั้ง3 ครา จนกระทั่งครั้งที่4ท่านพุทธโฆษาจารย์ก็ เข้าพบอีกครั้งขออนุญาตอีก เลยท่านสังฆบดีก็ทนรบเร้าไม่ไหวก็จึงถามว่าอ้าวคุณเอาละ ถ้าแม้นว่า คุณตั้งใจเจตนาเป็นกุศลอย่างดีนี้แล้วแล้วก็ หมายจะทำการใหญ่รับใช้พระศาสนาให้มีคุณ ต่อพระศาสนาดังนี้แล้วก็ คุณจงไปรจนา เขียน ธรรมะมาให้ดูสักหลายผูกสมัยก่อนนั้นใบลานก็ต้องเป็นผูกๆ เพื่อจะได้ดูว่าสติปัญญาสำนวนประพันธ์ต่างๆฝีไม้ลายมือ ในการที่จะ ทำงานเกี่ยวกับคัมภีร์เนี่ย วุฒิภาวะพอเพียงหรือไม่ ต้องการดูผลงาน คล้ายๆว่าไปทำงานมาส่งให้ดูสักชิ้นนึงก่อนสิประมาณนี้ เลยท่านพุทธโฆษาจารย์ก็กลับไปยังที่พัก เริ่มลงมือรจนา เขียน รวมพระไตรปิฎก คือพระไตรปิฎกนี่มีเนื้อหามากเหลือเกิน ประกอบไปด้วย พระวินัยพระสูตรพระอภิธรรม ปีฎกเนี่ยแปลว่า ตะกร้าหรือกระเช้า ทีนี้ในสมัยก่อนนู้นสังคายนาครั้งที่3ครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยเขาก็ได้แบ่งกระเช้าเป็น3ใบนะครับเดิมทีตอนแรกเลยกระเช้ามี2ใบคือพระธรรมกับวินัย ครั้นสังคายนาครั้งที่3ในปี235ยุคพระเจ้าอโศกมหาราช ได้เพิ่มกระเช้าอีก1ใบ จึงเป็นพระวินัยพระสูตรพระอภิธรรม แต่ก่อนนั้น2ใบก็มีพระธรรมกับพระวินัย คำว่าพระธรรมก็คือมีทั้งอภิธรรมและพระสูตรนั่นเอง ครั้นถึงปี235ในยุคพระเจ้าอโศกคณะสงฆ์ว่าควรจัดเป็นข้อมูลเป็น3แผนก อันไหนที่เป็นวินัยก็ สังคายนา สาธยายวินัยก็เอาวินัยเนี่ย จัดไปหมวดหมู่ลงตะกร้าวินัยอันไหนที่เป็นพระสูตรก็จัดหมวดหมู่เอามาใส่ตะกร้าพระสูตรอันไหนอภิธรรมก็ จัดหมวดหมู่เป็นตะกร้า อภิธรรม ดังนั้นไตรปิฎกจึงแปลว่าตะกร้า3ใบที่บรรจุข้อมูล ทั้ง3หมวดหมู่นี้แหละ เนื้อหาก็กว้างขวางตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ แต่พระพุทธโฆษาจารย์ก็ใช้สติปัญญารจนา รวบรวมประมวลใจความสำคัญ มาเป็นเนื้อหา3อย่าง ในคัมภีร์ที่ท่านรจนาเป็นตัวอย่างเป็นนำเสนอสังฆบดีเนี่ย ก็ได้แก่ส่วนที่เป็น ศีลนะครับ ท่านใช้คำว่า ศีลวิสุทธิ แล้วก็สมาธิในส่วนที่เป็นสมาธิ วิสุทธิ และอันที่สามก็ในส่วนที่เป็นปัญญา วิสุทธิ ก็สรุปว่าผลงานที่ท่านเขียนรจนาไปถวายพระสังฆบดีนั้น เนื้อหาประกอบไปด้วยศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญา เทียบได้กับพระไตรปิฎกส่วนศีลก็คือวินัยสมาธิก็เทียบพระสูตรปัญญาก็เทียบพระอภิธรรมนั่นแหละคร่าวๆนะครับเบื้องต้น แต่ว่าในเนื้อหาก็ไม่ได้ลงเนื้อหาอภิธรรมนัก แต่ตอนที่เป็นปัญญากลับมาลงภาวนาวิปัสสนา ศีลสมาธิปัญญาสามประการนี้ ท่านรจนาแล้ว ก็ได้นำไปถวายให้กับพระสังฆบดีได้อ่าน พระสังฆบดีลังกาอ่านแล้วก็ถึงกับ ยอมรับ ในสติปัญญา งานเขียนของท่านพุทธโฆษาจารย์ เลยท่านก็อนุญาตว่าถ้าเช่นนั้น ก็อนุญาตให้ท่านเนี่ย ทำการแปลพระไตรปิฎกอรรถกถา จากภาษาสิงหลเป็นภาษาอินเดียหรือภาษาบาลีได้ ไม่เพียงแต่อนุญาตเท่านั้นยังระดมนักปราชญ์ ชาวลังกาที่เป็นคณะสงฆ์ชาวลังกา มาร่วมในงาน นะแปลพระไตรปิฎกอรรถกถาครั้งนี้ด้วย คือให้มาเป็นลูกมือช่วยเหลือท่านพุทธโฆษาจารย์ จัดตั้งทีมนั่นเองแหละจัดตั้งทีม นอกจากอนุญาตให้ทำงานนี้ได้แล้ว ยังจัดทีมให้ด้วยมาช่วยเหลือกัน นี้การเวลาก็ผ่านไป ปรากฏว่า งานแปลพระไตรปิฎกอรรถกถาแล้วเสร็จ ท่านพุทธโฆษาจารย์ก็ เดินทางกลับมาประเทศอินเดีย แต่ปรากฏการณ์สำคัญ ที่ไม่คาดหมายเกิดขึ้นนั่นก็คือ คำรจนาที่เขียนเป็นตัวอย่าง เรื่องศีลสมาธิปัญญา ที่นำไปถวายพระสังฆราชเพื่อให้ท่านทอดพระเนตรเห็นแล้วว่าอภิจารณาแล้วว่าปัญญาคู่ควรจะทำการแปลพระไตรปิฎกอรรถกถาหรือไม่เนี่ย ไองานรจนาตัวอย่างเนี่ยมันกลายเป็นปรากฏการณ์พิเศษขึ้นมาคือ กลายเป็นคัมภีร์ที่ต่อมาภายหลัง มีชื่อเสียงโด่งดังแพร่หลายกระจายไป ทั่วทุกประเทศ ที่นับถือพุทธศาสนา คัมภีร์ที่เขียนเป็นตัวอย่างไปถวายท่านพระสังฆราชนี่แหละ ได้ตั้งชื่อว่าวิสุทธิมรรค มรรคแปลว่าทางวิสุทธิว่าแปลว่าบริสุทธิ์ ทางแห่งความบริสุทธิ์ ก็มีศีลบริสุทธิ์สมาธิบริสุทธิ์ ปัญญาบริสุทธิ์ เนี่ย ท่านก็ไม่ได้คาดหวังว่าต่อมา กแค่งานที่เขียน เพื่อเป็นตัวอย่าง ให้ท่านพระสังฆบดีดู ไม่ได้มุ่งหวังว่าจะแต่งคัมภีร์ให้มันยิ่งใหญ่อะไรนะตอนนั้นนะ ไม่นึกว่าต่อมาภายหลังจะ ประสบความสำเร็จเป็นคัมภีร์ที่ยิ่งใหญ่ สถานประวัติศาสตร์พุทธศาสนาทีเดียว ก็แลในวิสุทธิมรรคเนี่ย ส่วนที่เป็นปัญญานิเทศนะ ปัญญาวิสุทธิเนี่ย ท่านไปลงเนื้อหาเกี่ยวกับญาณ16เต็มๆเลยตั้งแต่ญาณที่1ถึงญาณ16ก็เลยกลายเป็นว่า คัมภีร์เล่มนี้ ดังก็เพราะว่าอิงกรรมฐานอิงภาวนา ที่เป็นไปเพื่อให้ได้มรรคผลดับทุกข์นั่นเอง นี้โดย ชาวพุทธทั่วไปเนี่ย ผู้ที่มีศรัทธาในพุทธศาสนา ก็ล้วนมีทัศนะนะ ปรัชญาแนวคิดว่าปรารถนาจะ พ้นไปจากวัฏสงสารพ้นจากความทุกข์ งั้นการปรารถนาต่อการได้มรรคผลเนี่ยก็ มีอยู่ในจิตใจนะส่วนลึกของชาวพุทธที่ศรัทธา ในพระพุทธศาสนา เลยคัมภีร์ใด ที่กล่าวแสดงเรื่องลำดับขั้นตอนแห่งการบรรลุธรรม ด้วยวิปัสสนา คัมภีร์นั้นน่ะในหมวดวิปัสสนาอย่างนั้นน่ะ ก็จะได้รับความนิยม อย่างแพร่หลาย ในประเทศพุทธทั่วโลก ซึ่งวิสุทธิมรรคในส่วนปัญญานิเทศ ได้นำเอาวิปัสสนาญาณ16มาบรรยายอธิบายไว้ เป็นขั้นเป็นตอน ซึ่งประสบความสำเร็จ นะเป็นที่รู้จัก และเป็นที่ยอมรับ ใช้เป็นบรรทัดฐาน ของนักปฏิบัติทั่วโลก นะวันนี้พอสมควรแก่เวลา อนุโมทนาสาธุ